ตอนนี้นะคะทุกคนเรามาถึงที่เกาะเสม็ดเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวเราก็จะอ่ามาจ่ายเงินนะคะ ค่าเข้าอุทยานกันค่ะ ก็คือผู้ใหญ่คนละ สี่สิบ บาทจ้ารอบนี้จอยจะไปพักที่ Samed Seaside นะคะ ทุกคนคืนแรก เดี๋ยวตามไปกันเลย นี่เราได้มาเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็คือเข้าอุทยานเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราก็จะเอ่อเช่ารถไปนะคะ เป็นรถสีเขียวนี่เขาก็จะมาถึงก็จะมีที่จอดอยู่แบบนี้ค่ะเยอะมาก ถ้าจะไปตรงไหนก็คือสามารถแจ้งเขาได้เลยค่ะ รอบนี้เราจะไปพักกันที่ Samed Seaside นะคะ ทุกคน ก็เดี๋ยวลองดูกัน ว่าจะยังไง เอ่อไกด์เราน่าจะเช่ามอเตอร์ไซค์แล้วก็ขับไปเหรอ หรือยังไง อ๋อ แวะ แวะ เอ่อแวะร้านกาแฟก่อนสำหรับตัวนี้นะคะ ทุกคนก็คือเราจะต้องเอ่อเอาพักพกติดตัวไปตลอดเวลานะทุกคนเพราะว่าเอ่อเวลาเราอยู่ในอุทยานนะคะ เผื่อว่าเจ้าหน้าที่จะเรียกตรวจนะคะ นี่ นี่ค่ะทุกคนตอนนี้ก็คือเอ่อที่เกาะเสม็ดเนี่ยนักท่องเที่ยวก็คือเริ่มเยอะมากๆแล้วนะคะ ช่วงวันหยุดแบบว่า long weekend อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีนักท่องเที่ยวประมาณนึงเลย นี่ เดี๋ยวเราจะเดินไปถามนะคะ ว่าถ้าเกิดว่าเราไปแบบว่าราคาเหมาอะเขาคิดเราเท่าไหร่นะคะ เอ่อขอโทษนะคะ พอดีจะไป Samed Seaside อะค่ะ ถ้าเกิดว่าเหมาไปคิดราคาเท่าไหร่สองร้อยเนาะโอเค เดี๋ยวเหมาไปเลยคันนี้เนาะโอเค ขอบคุณค่ะค่ะ Samed Seaside ค่ะ โอเคก็คือราคาเหมาไปนะคะ คือสองร้อยบาท โอเค เดี๋ยวเราก็จะเหมารถไปเลย ทุกคนถึงแล้วค่ะ นี่ไง Samed Seaside นะคะ เดี๋ยวเราจะพักที่นี่กันนะคะ คืนแรก สวัสดีค่ะ
จ้า ไปน้ำยิ้มมันห้าร้อยอ่ะ
ถึงแล้วอุ้ยปุ๊กปิ๊กมากเลย สวัสดีค่ะ พี่คุณจอยค่ะ ของพี่มีอะไรค่าใช้จ่ายอะไรยังไงบ้าง ปกติแล้วที่ห้องนี้มีห้องเยอะไหมอะ
มียี่สิบสองห้อง
อ๋อยี่สิบสองห้องแต่ฝั่งนี้มันดู private มากเลยเนาะ
ใช่ครับแถวนี้จะเป็นอ่าว
เออ แจ๋ว โอเค ห้องอยู่โซนไหนกันบ้างเอ่ย
จะพาไปนะครับโซนจะอยู่ใกล้ๆกันหมดเลย
โอเคได้ครับ เดี๋ยวเราไปห้องพักกัน ที่พักเขาน่ารักดีเนาะ และส่วนตัวดีเงียบๆ อันนี้ของพี่ฝนนะ ผู้ติดตามนี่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 ห้องนี้ D D L หนึ่ง เออใกล้ทะเลเลย เขาบอกว่าเอาใกล้ทะเลสุดๆ โอเค ขอบคุณครับ ห้องเราอยู่นี่ ขอบคุณนะครับ ห้องพัก ตืด ทุกคนนี่ห้องพักน่ารักมาก ดูดิ อันนี้นะคะก็คือจะเป็นแบบว่าเตียงนอน ข้างในก็จะมีอุปกรณ์เอ่ออำนวยความสะดวกต่างๆเยอะมากเลย แล้วมีน้ำมีอะไรให้เรียบร้อย มีตู้เย็น ปุ๊กปิ๊กน่ารัก นี่ ส่วนนี้จะเป็นนี้เลย ได้เป่าผมไม่ห้องน้ำนะคะ นี่ห้องน้ำจ้า
พี่ถามว่าให้เสริมเตียง
ขึ้นมาน่าจะเป็น เอ่อชั้นสี่ มีทั้งหมดสี่ชั้นนี้ชั้นสามละ ขึ้นไปอีกหนึ่ง นี่ ห้องนี้ก็จะเป็นอีกรูมไทป์หนึ่ง นี่จ้ะ ขึ้นมาก็จะเป็นห้องประมาณนี้
นี่ห้องห้องเดียวเลยเหรอคะห้องฟลอร์ อ๋อว้าว
นี่ค่ะ
โอ้ยนี่แบบ long stay นะอยู่หลายๆวันฝรั่งชอบ
เออ นี่ค่ะห้องน้ำ อันนี้สำหรับเรานะเรามองว่าเหมาะสำหรับ คนที่มาอยู่แบบว่ายาวๆอ่ะ เป็นแบบ long stay อะทุกคน เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแบบว่า private แล้วก็เป็นส่วนตัวมากๆนะคะ คนที่ชอบเนี่ยก็คือเหมาะเลยเพราะว่าทั้ง floor เนี่ยก็คือจะมีแค่สองห้องเท่านั้นนะคะ ทุกคนคะสำหรับเรานะเราว่าที่ Samed Seaside เนี่ยนะคะ นอกจากที่พักของเขาเนี่ยจะมีความเป็นส่วนตัวสุดๆแล้วเนี่ยเขายังมีกิจกรรมให้เราเลือกทำเยอะมากๆเลยทุกคน นี่อย่างนี้เลยก็คือเขาจะมี SUP board ให้เรานะคะพายเล่นฟรีๆด้วยละค่ะแล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ เราสามารถที่จะแบบว่าเอาเสื้อชูชีพของเขานะคะ มาใส่นะทุกคนแล้วก็ออกไปว่ายน้ำเล่นได้ แต่ว่าที่นี่นะต้องระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าบริเวณหน้าชายหาดเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นชายหาดส่วนตัวนะ แต่ว่าอย่างว่านะคะ ทะเลเนาะเราก็อาจจะต้องแบบว่าระวังพวกของหอยเม่นนิดนึงนะ ถ้าเกิดว่าลงไปเล่นน้ำเนี่ยก็อาจจะต้องสวมรองเท้าเข้าไปด้วยสำหรับอาหารของที่นี่นะคะ เรียกว่าครบจบที่นี่ที่เดียวเลย สามารถสั่งทานที่นี่ได้เลยค่ะ อาหารรสชาติดีเลยทีเดียว วิวตอนกลางคืนก็ดีไม่แพ้กันค่ะด้านหน้านะทุกคนสามารถยืมเบ็ดเขามาตกหมึกตอนกลางคืนได้ด้วย นี่และตอนเช้านะทุกคนห้องที่เราพักเนี่ยตื่นเช้ามานะคะ เราก็จะเจอกับแสงแดดแบบนี้เลยนี่เดินออกไปนะทุกคนได้ยินเสียงคลื่นซัดกับชายฝั่งนะทุกคนแล้วก็เปิดประตูออกไปเนี่ยเพียงแค่เปิดประตูออกไปเราก็จะได้ยินเสียงคลื่นแล้วก็ได้เห็นวิวเป็นวิวแบบพระอาทิตย์ขึ้นสวยๆจึ้งๆเลยนะทุกคนอยู่ด้านหน้าที่พักของเราเลยแทบอยากจะบอกว่าที่นี่นะเราว่าเป็นอีกที่หนึ่งเลยแหละที่ดูพระอาทิตย์ขึ้นได้สวยมากๆเลยค่ะบนเกาะเสม็ดเป็นยังไงนี่ลองดูเลยเห็นไหมอ่ะสวยมากๆเลยนะทุกคนคือแบบเราอยากให้ทุกคนเนี่ยได้มาเห็นด้วยตาตัวเองเลยแหละ พอเราตื่นนอนมาเรียบร้อยเราก็มาทานอาหารเช้ากันค่ะ ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นสายบุฟเฟ่อะค่ะ เราบอกเลยว่าที่นี่เขาจัดหนักจัดเต็มมาเลยค่ะ บุฟเฟ่ของเขามีให้เราเลือกทานหลายอย่างเลยนะคะ อุปกรณ์ต่างๆก็เจ้าหน้าที่ก็ดูแลทำความสะอาดเป็นอย่างดีค่ะ ใครชอบผักชอบผลไม้อะไรแบบนี้นะเขาก็จะมีลายพวกลายสลัด ให้เราได้เลือกทานนี่ถ้าใครชอบนะก็มาทานได้เลย แล้วก็พวกอาหารต่างๆก็มีให้เลือกเยอะมากเลยค่ะ หรือว่าจะเป็นพวกเบรคฟาสต์อะไรพวกนี้ก็มีให้เราเลือกเหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ เราทานอาหารเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันเลย ทุกคนคะ ตอนนี้เราก็เก็บของกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะออกไปขับมอเตอร์ไซค์เล่นกัน แล้วก็ระหว่างนี้คือจอยก็จะเช็คเอาท์จากที่นี่เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเช่ามอเตอร์ไซค์ด้านหน้าค่ะ ก็เดี๋ยวอาจจะมีการเปลี่ยนแผนกันนิดหน่อยนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวเราอ่ะจะเดินทางไปที่ที่พักอีกที่หนึ่งเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้อีกหนึ่งคืนเนี่ยเราจะนอนกันที่ไดมอนด์ค่ะ ที่หาดทรายแก้วนะคะ ทุกคนก็คือคืนคืนแรกอะเมื่อวานเอ่ออย่างเมื่อวานเนี้ยเรานอนที่ Samed Seaside คือบรรยากาศก็คือดีมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเช็คเอาท์นะคะ จากที่นี่หลังจากที่เราทานอาหารเช้ากันเรียบร้อยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ ไดมอนด์เลยค่ะ ทุกคนเอาจริงๆนะจอยว่าที่นี่นะคะ คือถ้าเป็นเสม็ดเลี้ยวขวานะทุกคน มันก็ยังค่อนข้างที่จะมีความเป็น local อยู่มาก นะคะ อย่างเงี้ยคือจอยเดินออกมาจากหน้าที่พักเนี่ย ก็คือเขาก็จะมีแบบว่าพวกร้านอาหารร้านขายของชำร้านขายเสื้อผ้านะคะ เล็กๆนะ แล้วก็ฝั่งนี้เนี่ยก็คือจะเป็นฝั่งที่ออกแบบว่าเน้นแนวที่ไม่ได้มีแบบว่าแสงสีเสียงอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ ก็คือจะเป็นแบบว่า เอ่อเขาเรียกเขาเรียกว่าแบบ เป็นเป็นฝั่งที่แบบว่ายังมีชาวบ้านอยู่ที่นี่เยอะมากๆนะคะ ถ้าเกิดว่าฝั่งนี้เนี่ยสำหรับจอยนะเจมองว่ามันเหมาะสำหรับคนที่อยากมาพักผ่อนในสไตล์ที่ไม่ไม่วุ่นวาย คนไม่เยอะมาก หรือว่าชอบความสงบ ชอบความเงียบ ก็แนะนำว่าให้มาที่นี่นะคะ อาจจะมาที่นี่สักหนึ่งคืน แล้วก็อีกหนึ่งคืนเนี่ยแบบว่าเอออยากได้แบบว่าแสงสีเสียงนู่นนี่นั่นเราก็อาจจะไปพักที่หาดทรายแก้วก็ได้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ น้องเขาเขาก็เรียกรถให้เราเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะนั่งสองแถวเนี่ยไปที่พักอีกที่หนึ่งก่อน แล้วก็ถ้าเราไปถึงที่พักที่นั่นแล้วเนี่ยเราก็อาจจะไปเช็คอินนะคะ แล้วก็เช่ามอเตอร์ไซค์ที่นั่นขับเที่ยวรอบเกาะกันค่ะ